พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 2 มิถุนายน 63 นะครับ ก็หุ้นที่จะทำการวิเคราะห์ก็มีดังนี้นะครับ ก็มี BBL TASCO AOT STA SCB CPALL Super PTTGC PTT KBANK นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่ SET นะครับ SET เขาก็ยังเป็น แบบค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ กระดึบกระดึบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 1358.60 นะครับ มีแนวรับอยู่ที่ 1323.12 นะ ถ้าสามารถยืนเหนือ 1,358 ได้ก็จะขึ้นไปทดสอบที่ 1,408 ถัดไปนะครับ โอเค SCB ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ทำตัวเป็น sideway down อยู่ในกรอบ 74 บาท 75 สตางค์ถึง 78 บาทนะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นไปชน EMA 75 แล้วนะครับ ก็ถ้าสามารถผ่านได้ก็จะขึ้นไปทดสอบที่กรอบบนที่ 78 บาทนะครับ คนที่มีของก็รอขายนะครับ คนที่ไม่มีของก็ไม่เข้าไปเทรดนะครับ STA นะครับ ตัวนี้ทะลุทุกแนวต้านนะครับ ตอนนี้มาชนแนวต้านที่ 28 บาทแล้วนะครับ ถ้าสามารถทะลุ 28 บาทไปได้นี่เจอกันอีกทีก็นู่นเลยครับ 39.75 นะครับสำหรับ STA นะครับสำหรับคนที่มีของก็ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ 25 บาทนะครับ AOT Sideway นะครับ sideway กรอบอยู่ในกรอบ 59.50 ถึง 65 นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 65 บาท มากกว่าลงมาทดสอบที่ 59.50 นะครับสำหรับคนที่มีของก็ถือต่อไป คนที่ไม่มีของก็พิจารณานะครับว่าแก็บมันเหลือเยอะไหมนะครับ เพราะว่าแก็บระหว่างแนวรับกับแนวต้านกับราคาปัจจุบันเนี่ยคือมันเท่าๆกันเลยนะ ไม่ค่อยคุ้มที่จะเข้าไปซื้อนะครับ TASCO นะครับ ก็เป็น sideway ในกรอบใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่มากๆในแบบใหญ่ใน Time Frame Week เลยนะครับ ก็อยู่ในกรอบ 16 บาท 90 สตางค์ถึง 25 บาท 30 สตางค์นะครับ ก็ตอนนี้ก็เขามาทดสอบที่ 24 แล้วใช่ไหม ถ้าผ่านไปได้ก็ไป 24.6 แล้วก็ 25.30 ตามลำดับนะครับสำหรับ TASCO คนที่มีของก็ระมัดระวังนะครับ มันมีแนวต้านที่ 24 บาทนะครับสำหรับคนที่ไม่มีของก็ไม่เทรดแล้วนะครับ เหลือแก็บน้อยแล้ว BBL นะครับก็เป็น sideway down นะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาลงนั่นแหละนะครับ อยู่ในกรอบ 94 บาท ถึง 121 นะครับ ตอนนี้ก็ทะลุ EMA 75 แล้วนะครับ ก็ จะขึ้นไปทดสอบต่อที่ 121 บาทนะครับสำหรับ BBL คนที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ คนที่ไม่มีของก็รอ นะครับ KBANK นะครับ KBANK ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ลักษณะจะเป็นเหมือนกันกับ BBL แล้วก็ SCB เลยนะครับ ก็คือว่า ทำตัว อยู่ในรูป Sideway Down นะครับ ก็ ของ KBANK นี่มีกรอบอยู่ที่80 82 83 นะครับ ถึง 105 บาทครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 105 บาทมากกว่าลงมาทดสอบที่ 83 บาทนะครับ คนมีของก็ถือต่อไปนะครับ คนไม่มีของก็ไม่เข้าไปเทรด PTT ทำตัว sideway นะครับ อยู่ในกรอบ 32 บาท 50 สตางค์ถึง 38 บาท 75 นะครับ ก็ไม่เทรดนะครับตัวนี้ เพราะว่าเป็น sideway แบบนานมากแล้วนะครับ PTTGC ก็เหมือนกันนะครับ ก็ทำตัว sideway อยู่ในกรอบ 39 บาท 75 สตางค์ถึง 48 บาทนะครับ ก็ตอนนี้ก็ย่ำอยู่ที่เนี่ยฮะ อยู่ที่ 45 บาท 44.75 อะไรประมาณนี้ครับ ก็ไม่เทรดนะครับ เอา ไปเทรดตัวอื่นดีกว่านะครับ SUPER นะครับSUPER นี่ก็ เฉิดฉายมากนะครับ เฉิดฉายมากนะครับ จุดพลุมานะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ STA เลยนะ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาชน แนวต้านที่ 90 สตางค์แล้วนะครับ ก็ ถ้าใครได้ดูวิแคะของผมนะครับ ก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 62 ถึง 63 สตางค์นะครับ ตอนนี้ก็ถือต่อไปนะครับ ถือต่อไป ก็วาง stop loss ไว้ที่ 80 สตางค์นะครับ ถ้าสามารถยืนเหนือ 90 สตางค์ได้ก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่1บาท19 สตางค์นะครับสำหรับ SUPER CPALL นะครับ CPALL ก็ตอนนี้ก็เป็น pattern ขาขึ้นแล้วนะครับ ก็ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 74.50 มากกว่าลงมาทดสอบที่ 68 บาทแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้ายังซื้อก็ยังซื้อทันนะครับเหลือ gap อีกเยอะอยู่ เหลืออีก3บาท50นะครับ ถ้าผ่าน 74.50 ได้ก็นู่นนะ80 กว่าบาทนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ CPALL โอเค ก็คงประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่มาดูใหม่นะครับ ผมจะทำการอัปเดต Most Active 10 ตัวทุกวัน ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทราบก่อนตลาดเปิดในทุกๆ ครั้งนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ